สวัสดีครับเด็กๆวันนี้พบกับครูแนวกับกิจกรรมกลางแจ้ง อีกแล้วนะครับเด็กๆ ครับสำหรับวันนี้นะครับครูแนวก็มีกิจกรรมให้เด็กๆมาฝึกปฏิบัติ เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมสองกิจกรรมครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็คือกรวยนะครับกรวยแต่ถ้าที่บ้านนักเรียนไม่มีก็ใช้ขวดน้ำเหมือนเดิมนะครับอ่าเราจะทำยังไงเราฝึกปฏิบัติยังไงครับให้เด็กๆตั้งกรวยวางไว้อย่างนี้นะครับห่างกันระยะห่างนะครับ ประมาณครึ่งก้าวก้าวหนึ่งนะครับก้าวหนึ่งของก้าวของเด็กๆนะครับ ครับพอเราตั้งอุปกรณ์ของเราได้ เป็นรูปแบบอย่างนี้แล้วนะครับขั้นตอนฝึกปฏิบัติดูครับ เราวิ่ง นี่คือหนึ่งรอบนะครับดูครับดู จำนวนห้ารอบสองยกนะครับครับสำหรับกิจกรรมที่สองอ่าเราตั้งอุปกรณ์ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วดูครับยกขาขึ้นหนึ่งข้างแล้วให้เรากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาถึงตรงนี้ก็วิ่ง มาครับ ดูครับยกขาขึ้นปึ๊บ จำนวนห้ารอบสองยกเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูแนวขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะครับให้เด็กๆฝึกปฏิบัติอยู่ที่บ้านแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปมาให้ครูแนวดูนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้จบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย